แอสตันวิลล่ากลายเป็นทีมจอมเซอร์ไพรส์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ครับ ไม่ใช่แค่พวกเขาลุ้นเข้ารอบในฐานะทีมเพลย์ออฟเท่านั้นนะครับ แต่พี่แกยังสามารถได้ลุ้นถึงขั้นเข้ารอบแบบอัตโนมัติ ไปรอเป็นทีมวางในรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เลย แข่ง 5 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 อยู่อันดับ 9 ของตารางเป็นผลงานอันน่าเหลือเชื่อ โดยเฉพาะการปราบปรามเอาชนะบาเยิร์น 1-0 หรือนัดล่าสุดครับบุกไปเจ๊ากับยูเว่ 0-0 ทั้งที่ชื่อชั้นเป็นรองกว่า มันมีปัจจัยหลายประการที่ส่งผลให้สิงห์ผงาดสร้างผลงานอันน่าทึ่งทั้งในแง่การทำทีมแท็กติกและนักเตะในทีม วันนี้เราจะวิเคราะห์กันครับว่าทำไมวิลล่าในมือของอูไนเอเมรี่ถึงกลายเป็นทีมเซอร์ไพรส์ในศึก UCL ได้ HiLux REVO PRerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ สิ่งแรกการทำทีมของอูไนสาเหตุสำคัญที่วิลล่ากลับมาพังงาดได้ขนาดนี้ครับ ส่วนสำคัญต้องยกให้กับอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมมากประสบการณ์ที่เป็นกุญแจสำคัญ พาทีมจากโซนหนีตกชั้นขึ้นมาจบ 4 อันดับแรก ถึงขั้นที่นาเซฟซาวิริสประธานสโมสรต้องเรียกเอเมรี่มาต่อสัญญาฉบับใหม่กับวิลล่าไปถึงปี 2029 เลยทีเดียว เอเมรี่ถือว่าเป็นกุนซือที่มีประสบการณ์สูงมากบนเวทียุโรป สมัยที่เขาคุมทีมเซบีย่าเขาเคยคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมา 3 สมัยซ้อน เคยพาบียาร์เรอัลปราบแมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเช่นเดียวกันกับเมื่อซีซั่น 2020 ดังนั้นครับประสบการณ์ถือว่าโชกโชนมาก เขาจึงนำมันมาใช้กับแอสตันวิลล่าถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นจะดู no name มากกว่า แต่ว่าเอเมรี่ครับเป็นโค้ชที่ปรับแผนการเล่นตามสถานการณ์และศึกษาคู่แข่งอย่างละเอียด การนำระบบที่ยืดหยุ่นเช่น 4-4-2 4-2-3-1 มาใช้ ก็ทำให้ทีมมีสมดุลทั้งรุกและรับถึงแม้ว่า 4-4-2 จะดูเอาไปแล้วกับฟุตบอลสมัยใหม่ แต่ทว่าเอเมรี่ปรับให้มันกลมกล่อมเข้ากับยุคสมัย ให้นักเตะทุกคนช่วยบอลเน้นบีบพื้นที่ตรงกลาง ใช้ระเบียบวินัยแบบจัดเต็มเสียประตูก็ยากและเมื่อมีโอกาสจะบุกแบบสายฟ้าแลบทันทีดังนั้นแหละครับด้วยความที่เอเมรี่เป็นโค้ชขึ้นชื่อเรื่องเวทียุโรปทำให้พี่แกสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับนักเตะวิลล่าได้เป็นอย่างดี และก็ถือว่าเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดมา เรื่องที่ 2 การเสริมทัพที่มีคุณภาพ การเลือกนักเตะที่เข้ากับสไตล์ของเอเมรี่ทำให้วิลล่าเล่นอย่างมีประสิทธิภาพ และเข้าใจระบบต้องให้เครดิตเรื่องนี้กับมอนซี่ผู้อำนวยการสโมสรวิลล่า นี่เป็นบุคคลที่ทำงานร่วมกับเอเมรี่มาอย่างยาวนานตั้งแต่เซบีย่าเรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจ ซึ่งการมาของมอนซี่ครับทำให้สิงห์ผงาดมีความเก๋ามีความเขี้ยว เพราะว่ามอนซี่เชี่ยวชาญในตลาดซื้อขายนักเตะเรื่องการส่งแมวมองและการวิเคราะห์สถิตินักเตะที่ต้องการ แม้ว่าตอนนี้วิลล่าจะฟอร์ม drop ลงไปอย่างชัดเจนไม่ชนะใครมาแล้ว 8 นัดติดต่อกัน จากทีมที่อยู่หัวตารางหล่นมาอยู่อันดับ 12 ของตาราง แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บที่กำลังเล่นงานพวกเขาอยู่ เชื่อว่านี่จะเป็นแผนงานให้กับทั้งเอเมรี่และมอนซี่นำไปแก้ไขอย่างเร่งด่วน แต่เชื่อเลยครับว่าการมีอยู่ของเอเมรี่และมอนซี่นักวางโครงสร้างและการเจรจาซื้อตัวมือทอง จะทำให้วิลล่ากลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งเหมือนการได้นั่งรถ Hilux Revo Prerunner รถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายไร้ความกดดันนั่งสบายในสถานการณ์อย่างน้อยๆตอนนี้ครับพวกเขาก็ได้ทำให้วิลล่ากลายเป็นทีมชั้นนำของลีกที่ไม่มีใครกล้าประมาทอีกแล้ว เรื่องสุดท้ายผลงานการเล่นในวิลล่าพาร์คเห็นแอสตันวิลล่าฟอร์มเป๋ๆแบบนี้นะครับแต่ขอประทานโทษครับผลงานในบ้านพวกเขาโคตรจะโหดเรียกว่าเป็นป้อมปราการที่ยากต่อการบุกมาคว้าชัยตอนเจอกับบาเยิร์นวิลล่าแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการเล่นทั้งการตั้งรับอย่างมีวินัยและการใช้เกมโต้กลับเร็ว Quick Transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้มีประสิทธิภาพนักเตะแต่ละคนมีบทบาทชัดเจนและทำงานร่วมกันแบบเป็นทีมเวิร์กที่สำคัญครับมาร์ติเนสก็เซฟจนมือแตกช่วยทีมไม่เสียประตูไปด้วย UCL ซีซั่นนี้วิลล่าเล่นในบ้านมา 3 นัดยังไม่เคยแพ้กับทีมใดชนะบาเยิร์น 1-0 ตบโบโลญญา 2-0 และก็เจ้ากับยูเว่ 0-0 เรียกว่าไม่เสียประตูในบ้านให้กับทีมใดทั้งนั้นและหากนับผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับทัพสิงห์พังงาดไม่แพ้ใครในบ้านมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันในช่วงที่วิลล่าต้องเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานนักเตะผลงานในบ้านก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาเก็บแต้มเอาไว้ได้ตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่คืนของเอเมรี่ด้วยแหละครับกับการหมุนเวียนนักเตะในทีมเพื่อยังคงความสดลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บให้ได้มากที่สุดสุดท้ายนี้ถ้าถามว่าอะไรเป็น point สำคัญที่ทำให้วิลล่ากลายเป็นทีมจอมเซอร์ไพรส์ในการแข่งขัน UCL ซีซั่นนี้ที่เล่นดุดันมีวินัยที่ผมร่ายไปกว่า 4 นาทีนี่แหละครับที่ทำให้พวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นทีมจอมเซอร์ไพรส์และมันก็คงเป็นเพราะว่าวิลล่าไม่ได้เป็นทีมวางทีมชั้นนำในเวทียุโรปเหมือนกับยุคอดีตทำให้คู่แข่งอาจจะประเมินศักยภาพพวกเขาต่ำเกินสุดท้ายการสร้างเซอร์ไพรส์จึงเกิดขึ้นบวกกับเหตุการณ์ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้คงเป็นเหตุผลแหละครับที่ทำให้วิลล่ามีโอกาสได้ไปต่อไปยืนรอใน UCL รอบน็อกเอาท์ HiLux REVO PRerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์